คำถามที่หนึ่งเม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาทถึงแม้ว่าจะเป็น พี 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 ก็ตาม มันไม่มี option อื่นแล้วใช่ไหมที่เป็นการลงทุนที่เหมาะสมกว่านี้ข้อที่สองครับการที่จะจัดการความเสี่ยงจากผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมและสังคมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นทำอย่างไร เวลาเราพูดเราพูดถึงว่าข้อดีของมันคืออะไรไม่มีใครพูดหรอกครับว่าความเสี่ยงหรือข้อเสียงเหล่านั้นมีอะไรบ้างคำถามสำคัญข้อที่สามครับวิสัยทัศน์ในการพัฒนาภาคใต้และก็ประเทศไทยผมคิดว่ารัฐบาลหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรที่จะสามารถตอบคำถามได้สามคำถามสำคัญกับโครงการ Land Bridge นี้ก่อนที่จะเดินหน้าต่อเพราะฉะนั้นถ้ากรรมาธิการชุดนี้หรือทางรัฐบาลไม่สามารถที่จะตอบคำถามสามคำถามสำคัญของผมรวมถึงคำถามต่างๆที่อยู่ในรายงานฉบับนี้ในตัวของมันเองได้ผมไม่สามารถรับรายงานฉบับนี้ได้ครับ
สภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับคณะผู้เยี่ยมชมนะครับคณะนักเรียนและครูโรงเรียนพนมศึกษาอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาฟังพอดีแลนด์บริดจ์เลยนะครับครับ ครับเชิญท่านพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สำหรับรายงาน Land Bridge ฉบับนี้ครับท่านประธานยังมีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และความชัดเจนอีกมากมาย ถ้าจะอ่านดูในรายงานฉบับนี้เพียงอย่างเดียวเปิดไปที่หน้าฉอชิงข้อสองครับ อาจจะสามารถลดเวลาและระยะทางการขนส่งซึ่งจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอันนี้ประการที่หนึ่ง ไปดูที่หน้าห้าสิบสองถึงหน้าห้าสิบเจ็ดมีคำถามจากเอกชนมากมายถึงยี่สิบห้าข้อและโดยสรุปว่ายังไม่มีความชัดเจนและต้องการการศึกษามากขึ้นมากอีกอันนี้แค่ดูจากรายงานฉบับนี้เองก็มีคำถามที่ไม่มีคำตอบอยู่มากมาย ในส่วนตัวของกระผมเองนั้นผมคิดว่ารัฐบาลหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรที่จะสามารถตอบคำถามได้สามคำถามสำคัญกับโครงการ Land Bridge นี้ก่อนที่จะเดินหน้าต่อครับคำถามคำถามที่หนึ่ง เราจะลงทุน เม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาทถึงแม้ว่าจะเป็น พี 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 ก็ตาม มันไม่มี option อื่นแล้วใช่ไหมที่ดีกว่านี้ที่เป็นการลงทุนที่เหมาะสมกว่านี้เพื่อให้ถึงเป้าหมายในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องภาคใต้และยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศอันนี้เป็นคำถามข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ การที่จะจัดการความเสี่ยงจากผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมและสังคมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นทำอย่างไรเวลาเราพูดเราพูดถึงว่าข้อดีของมันคืออะไรไม่มีใครพูดหรอกครับว่าความเสี่ยงหรือข้อเสียงเหล่านั้นมีอะไรบ้างอันนี้ผมคิดว่าเป็น cost กับ benefit analysis สั้นๆที่ควรที่จะรวมอยู่ในรายงานฉบับนี้ คำถามสำคัญข้อที่สามครับ วิสัยทัศน์ในการพัฒนาภาคใต้และก็ประเทศไทย มันเป็น trade-off ที่เราต้องเลือกว่าอันที่หนึ่ง ยกตัวอย่าง เราอาจจะพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า ไม่เป็นที่สองรองใคร หรือเราจะเป็นเส้นทางเสริมเรือ feeder ที่มีท่าเรืออย่างที่โครงการนี้นำเสนอ ผมคิดว่าอันนี้เป็น สาม คำถามที่ไล่จากภาพใหญ่มาที่ภาพย่อย จากมหภาคมาที่จุลภาคที่เราต้องตอบร่วมกันในฐานะที่เราเป็นประเทศประเทศไทยแห่งนี้สำหรับคำถามข้อที่หนึ่งครับ รายละเอียด คำถามคือเม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาท เราจะสามารถทำอะไรเพื่อชุมชนพี่น้องภาคใต้ และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้บ้าง ภาพที่ท่านประธานเห็นตอนนี้นะครับ ฝั่งซ้าย หนึ่งล้านล้านบาท ต้องย้ำชัดๆ ว่าอันนี้คือโครงการ พี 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 นะครับ อาจจะใช้การลงทุนจากเอกชนภายในประเทศหรือนอกประเทศก็ได้ แต่ความเสี่ยงที่รัฐบาลต้องมีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่าการเวนคืนที่ดินมีอยู่ครับ มอเตอร์เวย์ที่มอเตอร์เวย์กรุงเทพโคราชครับ ตอนแรกก็โฆษณาบอกว่าจะใช้ พี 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 สุดท้ายแล้วรัฐต้อง subsidize ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเม็ดเงิน หนึ่งล้านล้านบาทนั้น ถ้ามองในทางฝั่งขวา แล้วเอาจิตใจเอาสมองของพี่น้องคนภาคใต้มาคิด ว่าเขาต้องการอะไร อะไรคือวิสัยทัศน์ของเขา อะไรคือปัญหาของเขา แล้วเราก็สามารถที่จะดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนแบบ พี พี ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมยกตัวอย่างแค่ สี่ห้า ตัวอย่างครับท่านประธาน ตัวอย่างที่หนึ่งเป็นไปได้ไหมครับว่าภาคใต้จะเชื่อมต่อกับมาเลเซียกับสิงคโปร์ให้เป็นแหล่งพลังงานสะอาดอันดับหนึ่งของประเทศไทย พลังงานหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภาคใต้ครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เมกะวัตต์ในช่วงเวลา ยี่สิบ ปี อีกหน่อยมาเลเซีย สิงคโปร์อยากจะลงทุนใน Cloud Center อยากจะลงทุนในอะไรที่มันสำคัญสำคัญที่ต้องใช้พลังงานสะอาด ภาคใต้ของเรามีให้ เราคิดกันเรื่องชลประทานให้กับพี่น้องภาคใต้ได้ไหมครับ เกษตร ยี่สิบสี่ ล้านไร่ ยี่สิบสี่ ล้านไร่ในภาคใต้ มีชลประทาน สาม ล้านไร่เท่านั้น เราบอกว่าเราอยากจะเพิ่มมูลค่าทางการเกษตร ชลประทานน้ำยังไม่มีเลย เราใช้งบประมาณตรงนี้พัฒนาแหล่งน้ำให้พี่น้องภาคใต้ได้ไหมครับ เรื่องการศึกษาเรื่องการสุขภาพ ทำไมเวลาเราคุยเรื่องเมกะโปรเจกต์เราเรื่องเนี่ยเรื่องก่อสร้างกับถนนหนทางท่าเรือถนนรถไฟ ทำไมบุคลากรพี่น้องภาคใต้ที่ได้รับการศึกษา และคุณภาพสุขภาพที่ดีจะเป็นไปไม่ได้ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตรยางปาล์มผลไม้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการศึกษาจากทางสภาพัฒน์ก็ดี เป็นการศึกษาจากงบประมาณแผ่นดินปีนี้ครับ ผมเอางบประมาณแผ่นดินปีนี้ว่าถ้าต้องทำอย่างนี้ให้ชลประทานทั้งภาคใต้หมดใช้งบประมาณเท่าไหร่ รวมออกมาครึ่งหนึ่งครับ สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท ผมเอาเงินที่เหลือไปแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากให้กับพี่น้องภาคใต้ ที่นครศรีธรรมราช ที่ปัตตานี ที่ยะลาด้วยยังได้ยังมีเงินเหลือเลย แล้วสามารถทำแบบ พี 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 ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สามารถเอาต่างชาติมองให้เห็นได้ว่าสิ่งที่เขาจะได้ประโยชน์จากการลงทุนให้กับพี่น้องภาคใต้ ยกระดับเขาด้วย ลดความเหลื่อมล้ำเขาด้วย ยกระดับความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศก็ทำได้ ผมคิดว่าตรงนี้แหละเราต้องแสดงให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่า option ในการพัฒนาภาคใต้มีอะไรบ้าง และด้วยกลไกเงื่อนไขอะไรที่ทำให้รัฐบาลเลือกที่จะลงทุนในเรื่องของ Land Bridge ที่ใช้งบประมาณมากขนาดนี้ใช้เวลามากไปกว่านี้ อันนี้คือคำถามสำคัญข้อที่หนึ่งที่เราต้องตอบได้ว่านี่คือการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดของภาคใต้ และไม่มีทางเลือกอื่นให้เราเลือกแล้ว ถึงจะยอมบอกได้ว่าโอเค นี่คือคำถามที่มหภาคที่สุด แล้วลงค่อยตอบเป็นคำถามข้อที่สองครับท่านประธาน Cost benefit analysis ทุกสิ่งที่อยากจะได้มันก็ต้องมีสิ่งที่จะต้องเสียไป ท่านประธานทราบไหมครับว่าพื้นที่ที่เรากำลังจะพัฒนานี้อยู่ เป็นพื้นที่มรดกโลกทั้งหมด หก แห่งนะครับ แล้วความเสียหายของสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่ชุ่มน้ำแรมซาที่เราไป จดทะเบียนกับเขาไว้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรืออะไรประมาณนี้ครับ นานมากแล้ว เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยศักยภาพทาง ทั้งทางทะเลแล้วก็ทางบก เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธาร เป็นการเวนคืนที่ดินที่เป็นสวนทุเรียน แล้วก็สวนผลไม้ที่มีมูลค่าสูงหลายหมื่นไร่ เป็นเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่ง เป็นเรื่องของน้ำมันรั่วที่เคยเกิดขึ้นอย่างที่ระยองกับ อี อี ซี ที่เคยเกิดขึ้น หรือการสูญเสียพื้นที่ประมง ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือต้นทุนที่เราต้องจ่าย ถ้าใครเป็นนักเรียนเศรษฐศาสตร์อย่างรองหัวหน้าพรรคผมอยู่ตรงนี้นะครับ เศรษฐศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง externality คือเวลาเราเขียนกราฟมันมีสองด้าน แต่ว่าไอ้ผลกระทบที่มันมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนเขาไม่ค่อยมารวม ไอ้ตรงนี้นี่มันมูลค่าเท่าไหร่ครับ ที่มันไปแล้วไปเลยแล้วไม่สามารถที่จะย้อนหลับกลับมาได้ เราจะให้เอกชนเป็นคนดูแลเรื่องสัมปทาน ผมถามว่าเรามีกลไกพิเศษอะไรที่ให้สัมปทานกับเอกชนหรือต่างชาติ มีอะไรรับประกันความเป็นอยู่และความเป็นธรรมของชีวิตคนและก็สิ่งแวดล้อมที่ต้องเสียไปกับภาพนี้ ต่อมาเป็นคำถามที่สามครับคำถามที่สำคัญอีกเช่นเดียวกัน เรื่องเกี่ยวกับ opportunity ไปแล้ว เรื่องเกี่ยวกับ cost benefit analysis ไปแล้ว เรื่องเกี่ยวกับ trade off บ้างครับ การที่เราจะเลือกอย่างหนึ่งก็ต้องเสียอีกอย่างหนึ่ง มันยากครับที่จะทำให้สองอย่างอยู่ด้วยกันได้ อันที่หนึ่งสำหรับผมผมมองว่าพื้นที่นี้ มรดกโลกขนาดนี้ สิ่งแวดล้อมขนาดนี้ ไข่มุกของอันดามันขนาดนี้ นี่คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่เราวางแผนยุทธศาสตร์ไปข้างหน้า และพัฒนาให้เห็นได้ว่าอีก ห้า ปี สิบ ปี ห้าสิบ ปี จะเป็นการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้ขนาดไหน พื้นที่ตรงนี้นะครับ มูลค่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยทั้งหมดเท่าไหร่ครับท่านประธาน สามล้านล้านบาท เฉพาะภาคใต้อย่างเดียวเป็นมูลค่าเท่าไหร่ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งล้านล้านบาท ผมตีซะว่าได้สัก เจ็ดแสนล้านบาท แล้วถ้าเกิดมีโครงการที่เกิดขึ้นเสียหายไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย ห้าสิบ ปี นั่นคือมูลค่าที่เราต้องเสียไปนะครับ นี่คือ opportunity cost ที่เราต้องเสียไปเมื่อเราจะเลือกทางฝั่งขวา ว่าเราต้องการที่จะเป็นฮับเรือขนส่งสินค้าที่เพิ่มเติมที่เป็นเส้นทางรองจากเส้นเส้นทาง เดินเรือหลักไม่ว่าจะเป็นของสิงคโปร์หรือของมาเลเซียก็ตาม นี่คือสามคำถามสำคัญที่สุด ที่ยังไม่มีคำตอบ ในรายงานฉบับนี้ มาถึงเรื่องจุลภาคบ้างครับ จุลภาคที่สำคัญที่สุดซึ่งก็คือตรงกับคำถามที่หน้าชอชิงแล้วก็หน้าที่ห้าสิบสองของห้าสิบเจ็ดฉบับนี้ครับ ผมคิดว่าเราใจเขาใส่ใจเราถ้าผมเป็นเอกชนแล้วเลือกว่า จะเลือกโครงการ Land Bridge แล้วจะทำยังไงที่จะสวดสามารถที่จะแบ่งแชร์ส่วนแบ่งการเดินเรือในภูมิภาคนี้ให้มาที่โครงการเราได้ตอบแบบสามัญสำนึกที่สุดแบบชาวบ้านที่สุดทางของเรามันก็ต้องเร็วกว่าสะดวกกว่าหรือว่าถูกกว่า แต่อันนี้จากรายงานที่มาก็บอกว่าอาจจะลดเวลาคราวนี้ไม่มีรายละเอียดอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะอนุมานได้ว่าจะเร็วกว่า สะดวกกว่าจริงหรือเปล่าครับถ้าเกิดจะต้องมีเรือมารอทั้งสองฝั่งย้าย multi modal จากเรือเป็นรางเป็นรถแล้วกลับไปเป็นเรืออีกทีหนึ่งเรือก็ต้องมารอทั้งสองฝั่งสินค้าเสียหายนี่ใครรับผิดชอบ ถูกกว่า อันนี้ก็ต้องขอรายละเอียดซึ่งตรงนี้นี่ชัดเจนมากเลยว่าสมมติฐานที่ใช้ในการวิเคราะห์เรื่องตรงนี้ก็มีคำถามจากทางภาคเอกชนตั้งแต่หน้าห้าสิบสองถึงหน้าห้าสิบเจ็ดรวมทั้งหมดยี่สิบห้าข้อที่ยังไม่มีคำตอบเพราะฉะนั้นถ้า ทั้งกรรมาธิการชุดนี้หรือทางรัฐบาลไม่สามารถที่จะตอบคำถามสามคำถามสำคัญของผมรวมถึงคำถามต่างๆที่อยู่ในรายงานฉบับนี้ในตัวของมันเองได้ผมไม่สามารถรับรายการฉบับนี้ได้ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ
ในโอกาสที่ฐานเศรษฐกิจครบรอบ สี่สิบสี่ ปี ฐานเศรษฐกิจเป็นสื่อที่มีชื่อ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของประชาชนและสาธารณชนโดยทั่วไป
ผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์นี้มานานนะครับเพราะฉะนั้นใช้เวลาเดินทางมาถึง สี่สิบสี่ ปีนี่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากแล้ว
เชื่อมั่นได้ว่าหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเป็นหนังสือพิมพ์ที่ มีความมั่นคงเป็นฐานข้อมูลเป็นฐานข่าวสารที่ให้กับประชาชนได้อย่างมีคุณค่า
การที่เศรษฐกิจของเราจะไปได้หรือไม่ได้นะครับต้องมีสื่อสารมวลชนที่ดีในการที่จะมาสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของเงินในเรื่องของตลาด
ขอขอบคุณทีมงานฐานเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดรายการทีวีดีๆ
ขออวยพรให้ฐานเศรษฐกิจอยู่คู่กับประเทศไทยรวมทั้งผู้บริหารและพนักงานทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
ประสบความสำเร็จให้ดูแลพนักงานดีๆด้วยเพิ่มเงินเดือนให้พนักงานเยอะๆด้วยนะครับ
ก็ขอให้ฐานเศรษฐกิจจงเป็นฐานความรู้ฐานปัญญาให้กับพี่น้องประชาชน
ให้อยู่ไปเป็นปีที่ สี่สิบห้า ปีที่ ห้าสิบ หกสิบ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ช่วยกันสร้างประเทศไทย
เป็นฐานกำลังสำคัญของความรู้ทางด้านเศรษฐกิจและเป็นเสาหลักของเมืองไทยตลอดไปนะครับ ช่วยๆกันนะครับ Happy Birthday ครับ